สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ จากการที่เราเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างที่นักเรียนพบเจอไปกันได้เลยค่ะ
เด็กๆคิดว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีลองมาช่วยคุณครูบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กันดีกว่า และในโรงเรียนของเรามีคอมพิวเตอร์ที่ไหนบ้างคะ และใช้ทำอะไรบ้าง นักเรียนอาจกดหยุดพักเพื่อตอบคำถาม หรือกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ อืม ที่ห้องคอมพิวเตอร์เอาไว้ให้เด็กๆได้เรียนและค้นคว้าหาความรู้ ใช่แล้วค่ะ ที่ห้องสมุดใช้สืบค้นข้อมูล ห้องเรียนคุณครูใช้ทำงาน และใช้สอนเด็กๆใช่ไหมคะ ห้องพักครู ห้องผู้อำนวยการ ห้องประชุม ใช่แล้วค่ะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่า คอมพิวเตอร์ที่อยู่ตามที่ต่างๆในโรงเรียนของเรา ใช้ทำอะไรบ้างคะ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เพิ่มความสามารถในการทำงานของเครื่องใช้ในบ้านเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เครื่องซักผ้าที่มีคอมพิวเตอร์คอยควบคุมโปรแกรมการซัก และสามารถแจ้งสถานการณ์ซักให้รู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต นาฬิกาแจ้งเตือนว่าซักผ้าเสร็จแล้ว เอ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า เครื่องซักผ้าส่งข้อความได้ยังไงนะ อ๋อ ในเครื่องซักผ้า มีคอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมโปรแกรมการซัก และสามารถแจ้งสถานะการซักให้เรารู้ได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตยังไงล่ะคะ ว่าแต่มีคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมการทำงานในเครื่องใช้อื่นๆอีกไหมนะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากการซักผ้าแล้ว เรายังใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ในสมาร์ททีวีหรือโทรทัศน์ที่สามารถติดต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ กล้องวงจรปิดในบ้านเรา ก็สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหน เราก็สามารถเรียกดูภาพความเคลื่อนไหวที่บ้านของเราได้ ตู้เย็นบางรุ่นก็สามารถแจ้งเตือนได้ว่าของที่แช่ไว้หมดแล้ว อุปกรณ์อัจฉริยะทำหน้าที่จัดการทุกเรื่องตามที่คนในบ้านสั่ง ตั้งแต่สั่งเปิด ปิดไฟ ผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ ทีวี เล่นวิดีโอใน YouTube ไปจนถึงการตรวจสอบสภาพอากาศและข่าวประจำวัน ว้าว รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ รถยนต์ เอ๊ะ มีเสียงอะไรนะ อ๋อ เจ้าสุนัขตัวน้อย วิ่งตัดหน้านั่นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าสุนัขปลอดภัยนะคะ เพราะเทคโนโลยีการขับเคลื่อนรถ ส่งสัญญาณเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า และวิ่งช้าลงเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนั่นเอง ก่อนจะไปเที่ยวงานประจำปี คุณพ่อจะแวะบริจาคเลือดก่อนนะคะ เมื่อบริจาคเลือดแล้ว เลือดจะถูกนำไปเก็บไว้ในตู้เก็บพิเศษ ข้างในตู้จะมีระบบตรวจวัดอุณหภูมิทุกจุด เพื่อให้อุณหภูมิเหมาะสมกับการเก็บรักษาเลือดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์ที่รายงานปริมาณเลือดสำรองอยู่ด้วย ทำให้เรารู้ได้อย่างรวดเร็วว่า ตอนนี้มีเลือดเพียงพอหรือเปล่า เอ๊ะ นั่นหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุนี่นา หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ มีระบบการทำงาน โดยใช้เทคโนโลยีกล้องดิจิทัล สาม ดี ในการจับภาพ ใช้การโต้ตอบด้วยเสียง เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบการวิเคราะห์การล้มของผู้สูงวัย เพื่อเตือนในสถานการณ์ต่างๆ จากนั้นจะส่งสัญญาณเตือนไปที่ลูกหลาน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มีอยู่รอบตัวเราเลย ใช่ไหมคะเด็กๆ ว้าว ถึงแล้ว งานประจำปีบ้านเรา ดูสิคะ มีอะไรให้ทานบ้าง ลูกชิ้นปิ้ง ขนมโป้งเหน่ง สายไหม น้ำจรวด น่ากินทั้งนั้นเลย อุ๊ย มีเกมปาลูกโป่งด้วยนะคะ เดินเที่ยวกันก่อน แล้วค่อยไปชมการแสดงงิ้วกันค่ะเด็กๆ งิ้วที่แสดงจะพูดภาษาจีน ซึ่งบางครั้งคนดูอาจไม่เข้าใจ แต่ในงานนี้มีระบบแปลภาษานะคะเด็กๆ ซึ่งคอมพิวเตอร์จะฟังเสียงมนุษย์ แล้วแปลเป็นภาษาจีน จากนั้นแปลเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และยังมีระบบแปลเป็นภาษามือให้ผู้พิการทางการได้ยิน สามารถเข้าใจได้ด้วยค่ะ โอ้โห เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆงานประจำปี สี่จุดศูนย์ มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ โอ้ แต่ก่อนจะกลับบ้าน เราแวะไปสอยดาวกันก่อนนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในคลิปนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ มาสรุปความรู้กันค่ะ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อาจอยู่ในเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา เช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในงานอื่นๆ เช่นเทคโนโลยีควบคุมการขับเคลื่อนรถ เทคโนโลยีทางการแพทย์ ระบบแปลภาษา และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อาจช่วยเราได้หลายอย่าง แต่งานที่มีคุณค่าต่อจิตใจ หรืองานที่เป็นการพัฒนาความรู้และทักษะ เราควรทำด้วยตัว
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วคุณครูคิดว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการเรียนในครั้งนี้ไปนะคะเรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คุณครูก็ไม่ได้มีใบงานให้นะคะแต่ใบงานเนี่ยฝากไปกับแบบประเมินนะคะเป็นใบที่ห้านะคะให้นักเรียนทำแล้วก็มาส่งพร้อมกับแบบประเมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ